วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ ในพรรษา เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อธิษฐานจิตไว้ว่าจะเจริญพุทธมนต์เช้าเย็น วันละสองครั้งกรรมฐานภาวนาแผ่เมตตา ท่านใดที่เห็นการถ่ายทอดออกไปในวันนี้ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขกายสุขใจเจริญรุ่งเรืองสมปรารถนาทุกสิ่งทุกอันทุกประการ ขอให้พุทธมนต์ของพระพุทธเจ้ารักษาคุ้มครองทุกท่าน ครอบครัวลูกหลาน เพื่อนใน เฟซบุ๊ก ทุกคนที่รู้จักและไม่รู้จัก ที่เห็นหน้ากันไม่เห็นหน้ากันทั้งใกล้ทั้งไกล ก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เป็นครีเอเตอร์ก็ขอให้มีโชคลาภทรัพย์สินเงินทอง มีผู้ติดตาม ผ่านการได้ใช้เครื่องมือ มีโชคลาภ มีรายได้ มีเงินเข้าแต่ละเดือน หลายพันหลายหมื่นหลายแสนหลายล้านบาท ด้วยเถิด สาธุ สาธุอิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัจจปมาตตานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมพุเตอัตวีสัญจทวาทสัญจะสหัสเกตสาสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังขันจะอาทะเลนะนามามิหังนามาการานุภาเวนะหันตวาสเพอุปัตตเวอเนกอันตรายาปิวินาศสันตุอเสสโตสัมพุเทปัญจปัญญาสันจจุตุวีสตาสาสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังขันจะอาตเลนะนามามิหังนามา กาลา นุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต สัมพุเทนวะนรุตตระสเตอัตตาจตาลีปีสติสตสตาสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังขันจะอาตเลนามามิหังนามาการานุภาเวนะหันตวาสเพอุปัฏฐเวอเนกอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโต อุเทนจยานจากุมาเอกราชาลีสวันโนปตวิปปาโสตังตังนมัสสามิหริสวันนังปตวิปปาสังตยาจกุตาวิหาเรมุติวสังเยพรัมมนาเวทคูสปาธัมเมเตเมนโมเตจะมังปาลยันตุนมัตุพุทธานังนมัตุโพธิยานโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตตวาโมโลวาสมกัปปยีติ มหาอุเทนตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปทวิปปาโสตังตังนมัสสามิหริสวันนังปทวิปปาสังตยาจักุตาวิหาเรมุติวสังเยพรัมมนาเวทโกสปาธัมเมเตเมนุโปเตจะมังปาลยันตุนมัตุพุทธานังนมัตุโพธิยานโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาอิมังโส ปริตังกัตตวาโมโลวาสมกปยีติ อุเทนตยานจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปทวิปปาโสตังตังนมัสสามิหริสวันนังปทวิปปาสังตยาจกุตาวิหาเรมุติวสังเยพรัมมนาเวทคูสปาธัมเมเตเมนโมเตจะมังปาลยันตุนมัตุพุทธานังนมัตุโพธิยานโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตตวาโมโลวาสมกัปปยีติ ชยาสนากตาพุทธเจตวามาลังสวาหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุลลาสภาตานหังกลาตโยพุทธอัตวิสตินายกาสเพปฏิติตาเมหังมัตตเกเตมุนิสลาสิเสปฏิติโตเมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิติโตเมหังอุเรสภะคุณากาโลหัตถเยเมอนุรุตโต สารีปุตโตจะทักขิเนกนตัญโยปาสมิงสุริโยภังกโลนิสินโนสัมปันโนโสภิโตมุติปุงโกโวกุมารกัสโปเตโลมเหสีจิตวาตโกโสไมหังวัตเนนิจังปฏิตาสิคุณากาโลปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันตสีวลีเถลาปัญจอิเมชาตานะลาเตเตลกามามาเสสาสิติมหาเทลาวิชิตาจินสาวตาเอเตสิติมหาเทลาจิตวันโตจิโนลสาจารันตาเสเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิตากิเนเมตสุตกัง ทจักขังปัจจโตอาสีวาเมอังคุลิมาลกังขันธมูลาปริตัญจะอาตานาติยสุตตกังอากาเสเสนังอาสีเสสะปะกาลสัญชิตาสีนานานาสัญยุตตาสตปะกาลลังกตาวตปิตาติสัญชาตาภาหิรนาตุปัตตวาอเสสาวินยังยันตุอนันตเจนะเตสสา ทัสโตเมสกิจเจนะสตาสัมพุทธปัญจเล ทีนาปัญจลวัจจามิวิหารันตังมหิตะเลสทาปะเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุกุตโตสุลุโข ทินานุภาเวนะจิตานิสังโฆธัมมานุภาเวนะจิตันตลายโยสัทธัมมานุภาวปาลิโตจรามิจินาปัญจเลติ อนิจจาวัฏสังขาราอุปัตตวายธัมมิโนอุปจิตตวานิรุจันติเตสังอุปสโมสุโข อจิรังวัตยังกายโยปตวิงอติเจสติสุโตอเปตวิญญาโนนิรถังวกลิงกาลังอนิจจาวัฏสังขาราอุปัตตวายธัมมิโนอุปจิตตวานิรุจันติเตสังอุปสโมสุโข อจิรังวัตยังกายโยปัตตวิงอติเจสติสุโตอเปตวิญญาโนนิรัตถังวกลิงกาลัง จีนาตาจีมานิโนเยนะเยโนสิทธิวปาสิทธิจีนาตาจีมานิโนเยนะเยโนสิทธิวปาสิทธิจีนาตาจีมานิโนเยนะเยโนสิทธิวปาสิทธิ โออูอาอีโออาอีอาอีโออีอาอีอาโออีอามะอีอาอูอูอาอีโออาอีอาอีโออีอาอีอาโออีอามะอีอา อูอูอาอีโออาอีอาอีโออีอาอีอาโออีอามะอีอา พุทโธดับทุกข์ธัมโมดับโศกสังโฆดับโรคดับภัยนะโมพุทธายะขับไล่เสนียดและจันไรศัตรูหมู่มารก็เข็นเวรภัยเพราะโศกความร้ายไปปานใดๆจงหายสิ้นไปด้วยนะโมพุทธายะ อนันตกวาลานังเอตังพุทธัง ธัมมังเอตังสังฆัง อนันตกวาลานังเอตังเอตังธัมมังเอตัง อนันตกวาลานังเอ อนันตกวาลานัง เอตังเอตังธัมมัง อนัน ตุวาระวะเดมานามาบารมี สัพพะบารมี มหาบารมีภวันตุเม โอโอไอโอนะโมพุทธายะโอโอเอโอธรรมะพุทโธเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดพุทโธเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดพุทโธเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดพุทโธเปิดโชคธัมโมเปิดลาภสังโฆเปิดบุญวาสนาเปิดชะตาเปิดชีวิตลิขิตใหม่พุทโธตั้งธาตุธัมโมตั้งขันธ์สังโฆตั้งจิตตั้งใจนะโมพุทธายะกับไล่เสนียดและจันไรศัตรูหมู่มารก็เข็นเวียนไปก็โศกของร้ายไปพานใดๆจงหาสิ้นไปด้วยนะโมพุทธายะ จีนาตาจีมานิโนเยนะเยโนสิทธิอปาจิตติจีนาตาจีมานิโนเยนะเยโนสิทธิอปาจิตติ จีนาตาจีมานิโนเยนะเยโนสิทธิ อิติสุขโตหลังพุทโธนะโมพุทธายะปตวีคงคาปภุมะเทวะกมยัง คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ เทวารักเทพพรหมทั้งหลายองค์พระศิวเทพองค์พระศิวนารายณ์พระพิฆเนศพระวิรุฬกรรมนาคเจ้าองค์พระพุทธจิตองค์พระพุทธจันทรปัญญาแม่พระเพิงแม่พระปานแม่พระโพธิ์ศพแม่พระธรณีแม่พระคงคา ขอทำไมพระมหาราชจตุโลกบาลทั้งสี่ตลอดตลอดตลอดนกพระบุเพ พญาเวสสุวรรณตลอดถึง เทพพรหมทั้งหลายที่รักษาข้าพเจ้าพระภูมิตาผู้เป็นข้าหมอพิลาที่เองกาหมอพิมตาที่เองกา เฮ็ดขังผู้ภูมิตาที่เป็นกาหมอพิลาที่อาหาร พวกนี้จะได้เข้าป่า อยู่ ที่เข้าไปเบิ่ง กระดูกไดโนเสาร์อยู่ทับตะบกขอเจ้าพกเจ้าป่าตะอินเด้อโพทาง เจ้าพกเจ้าป่าเจ้าเขาเทพพรหม พวกผีปีศาจเปรตอสุรกายคนบังประดับและรับนุ่งรับษาเปิดหนทาง อย่าให้พวกงูพวกกออย่างูพวกตัวน้อยอย่างูพวกแมงงอแมงเงาอันตรายใดๆสัตว์มีปีกสัตว์ มันคานใดๆต้องคลายออกไปหมดแล้ว สาธุสาธุข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมทำงานการทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันเจ้ากรรมนายเวรเทพไทยเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด บุญนี้ขออุทิศยกให้เตียเสงตรงสิริเมราศีตรงสิริจันทร์พนมณีวงศ์เจ้าป่าภูพานธรรมหาราชทั้งสี่แม่พระเปิงแม่พระปายแม่พระโพธิ์ศพแม่พระธรณีแม่พระคงคาขออุทิศบุญนี้ให้กันกับให้กับองค์พระศิวะเทองค์พระศิวนารายณ์พระพุทธจิกองค์พระพุทธจันทรปัญญาขอถวายแด่พระอริยตารา ขอถวายบุญนี้แด่พระปู่มนตาผู้เก่งกล้าหมอพิหาผู้เก่งกล้าขอถวายบุญนี้แด่ให้พ่อปู่มนตาผู้เก่งกล้าหมอวิชาได้อาหารขอถวายบุญกุศลนี้ให้แด่พ่อปู่มนตาผู้เก่งกล้า หมอวิชาผู้องอาจขอจงรับกุศลผลบุญนี้ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานวันนี้พวกข้าจะเดินทางเข้าพระนิพพาน อยู่ในเขตของทัพตะบกและเมืองกระบี่สันโตเสาขอให้พบให้พ่อ ของในหลวงมันตลอดถึง ให้พบและพ่อ พ่อสาว ให้เป็นเป็นปาฏิหาริย์ให้พบและพ่อได้เป็นในสงคราม เพื่อความเจริญในโลก อิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตาราอาจาริโยปกาลาจามาตาปิตาจยาตกาปิยามะมังสุริโยจันติมาลาจาปุณวันตานาลาปิจาพรัมมมาลาจะอินทาจตุโลกปาลาจะเทวตายโมมิตามนุสสาจะมัจจัตกาวิกาปิจาสพเพสัตตาสุขีโหนตุ ปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิตังเตนตุกิปังปะเปตโวมตังอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะขิปะหังสุรเปเจวะตนุปทานะเจตานังสันตาเนหินาธัมมายาวานิพพานาโตมะมัง อสันโตสัพพทาเยวะยตาจโตภเวภเวอุจุจิตังสติปัญญาสันเลโกวิยามีนามาลาลาพันตุโนกาสังกาตุนเจวิเยสุเมพุทธาธิปวโลนาโถธัมโมนาโถวลุตตโมนาโถปเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตโลมะมังเตโสตมานุภาเวนะมโลกสังลาบันตุมาสาธุสาธุอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ